รม.นะคะก็เห็นชอบการแก้กฎหมายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง การปรับลดค่ะและก็ยกเว้นอัตราค่าธรรมเนียมการยึดทรัพย์ อายัดทรัพย์ในชั้นบังคับคดีเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ค่ะ นางสาวสรินทร์เหลืองวัฒนวานิชโฆษกกระทรวงยุติธรรมนะคะฝ่ายการเมืองเปิดเผยค่ะว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมตาราง 5 ท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเกี่ยวกับอัตราค่าธรรมเนียมการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ในชั้นบังคับคดีตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอ สำหรับการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้นะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจในปัจจุบันและก็เป็นการแบ่งเบาภาระของประชาชนนะคะในการดำเนินคดีประกอบกับเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้ให้มากขึ้นและยังเป็นการช่วยลดปริมาณการบังคับคดีในชั้นบังคับคดีด้วย สำหรับการปรับอัตราค่าธรรมเนียมตามกฎหมายใหม่นะคะก็จะมีการพิจารณาจัดเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆลดลงค่ะแยกเป็น 5 เรื่องประกอบด้วยค่าธรรมเนียมการขายทอดตลาดหรือจำหน่ายโดยวิธีอื่นซึ่งทรัพย์สินที่ยึดหรืออายัดเดิมคิดอยู่ที่ 3% ก็จะเหลือ 2% ของจำนวนเงินที่ขายหรือว่าจำหน่าย นอกจากนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมการจ่ายเงินที่ยึดหรือว่าอายัดแก่เจ้าหนี้เดิมจะคิด 2% ก็จะเหลือเพียงแค่ 1% ของจำนวนเงินที่ยึดหรืออายัด และก็ยังมีประเด็นค่าธรรมเนียมการยึดทรัพย์สินซึ่งไม่ใช่ตัวเงินแล้วไม่มีการขายหรือจำหน่ายเดิมจะคิดอยู่ที่ 2% ของจำนวนเงินที่ยึดหรืออายัดก็จะปรับเป็นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นค่าธรรมเนียมการยึดหรืออายัดเงินหรืออายัดทรัพย์สินแล้วไม่มีการขายหรือจำหน่ายเดิมจะคิดอยู่ที่ 1% ของจำนวนเงินที่ยึดหรืออายัดหรือราคาทรัพย์สินที่มีการอายัดก็จะปรับใหม่ก็คือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมและประเด็นสุดท้ายก็คือค่าธรรมเนียมการขายโดยวิธีการประมูลระหว่างคู่ความเดิมจะคิดอยู่ที่ 2% ก็จะเหลือเพียงแค่ 1% ของราคาประมูลสูงสุด ปัจจุบันนะคะบอกว่ามีหมายบังคับคดีในคดีแพ่งที่ส่งไปยังกรมบังคับคดีนะคะประมาณ 4 ล้านกว่าคดีแบ่งเป็นหมายบังคับคดีที่เจ้าหนี้ไปตั้งเรื่องทำการอายัดกับกรมบังคับคดีแล้วประมาณ 840,000 กว่าคดีและเป็นหมายบังคับคดีที่รอเจ้าหนี้ไปดำเนินการขอยึดอาทรัพย์ทรัพย์สินของลูกหนี้อีกประมาณ3 ล้าน 3 แสนกว่าคดีทั้งนี้นะคะในจำนวนหมายบังคับคดีทั้งหมดประมาณ 840,000 คดีที่เจ้าที่ดำเนินการอายัดอยู่นี้เนี่ยก็จะมีทุนทรัพย์ทั้งสิ้นประมาณ 1 ล้านส่วนคดีที่เจ้าหนี้ยังไม่ตั้งเรื่องอายัดทรัพย์ของลูกหนี้ทั้งหมดประมาณ3 ล้าน 3 แสนคดีมีทุนทรัพย์ตามหมายบังคับคดีทั้งสิ้นประมาณ 16.9 ล้านล้านบาท ซึ่งหากกฎหมายฉบับใหม่มีผลบังคับใช้นะคะจะทำให้การจัดเก็บค่าธรรมเนียมของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยลดลงค่ะจากเดิมปีละประมาณ 1,500 ล้านบาทก็จะเหลือประมาณ 500-600 ล้านบาทหรือประมาณ 35% ของรายได้ที่มีการเรียกเก็บและส่งคืนกลับเป็นรายได้ของแผ่นดินต่อไปค่ะ